อ้าว โอ้ย
เขียนฝากับว่าถือโอ้ยเขียนฝาลงไหม
ของอิหยังของชุมพลติ
ฮะ
ของชุมพลทันข่าวติ
เออฝาน่ะของฝาเราลิ่งสลาเดี๋ยวไม่ใช่ไปเอกไม่ใช่โทษฝาเลยเราลิ่งสลา รถใหม่ก็บ่เขียนว่าถือส่วนใหม่
แม่นบ่ เขียนบ่ถูกจักเที่ยเลยติ
เขียนฝาทั้งหน้าเลยเราบ่ถือเลย
อ๋อ โทษที ลืม
สดก็เขียนบ่ถือสดน่ะสดเสือกระโดดเด็กซื่อแก่เข้ากับฝากับสด
ปล
ปอฝาเราเรือบ่รอลิงสระอา
ใส่สดใหม่อยู่ไหน
ลงสดต่อกันน่ะล่ะที่บรรทัดแรกนี่ฝาต้นใหม่
น้ำมูลส่วนใหม่ตัวนี้แหม
เออฝาส่วนใหม่
สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันกับตัวเลขอาม่านะครับเพิ่นให้มาแล้วนะครับให้มาได้ผมก็ฟ้าวลงเนาะเพราะว่าผมบ่ได้อยู่บ้าน สองสาม มื้อมานี้ครับก็ทักทายกันนะครับอาม่าให้มาเนาะสมัยสายอ่าที่ว่างวดที่ผ่านมาแกวินเข้าก็เจ็ดสามเนาะเลขวินเอาไปวินกันเอานะครับพี่เพราะว่าผมให้เป็นแนวทางเนาะครับเพราะว่าถ้าพี่วินพี่ซื้อตามมันก็ถูกทุกงวดนั่นแหละนะครับแต่พี่ก็ไม่รู้มันก็แล้วแต่บุญแต่วาสนาของแต่ละคนเนาะมันก็จักสิว่าจะไดเนาะบอกไปแล้วก็สิว่าตัวกันคือเก่าเนาะครับอ่ะจังได๋ก็อยากให้ทุกคนได้ละกันลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับอาม่างวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ ประจำวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูเผื่อพี่ชอบเนาะเพื่อพี่ชอบเพื่อผู้ชอบก็จักสิว่าจะได้เนาะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อ่ะโอเคนะครับแป๊บหนึ่งพี่ได้ละโอเคเนาะก็สวัสดีครับพี่ทักทายกันเนาะกับอาม้างวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมเมื่อวานนี้ไปเที่ยวมาเนาะพาพี่เบียร์ไปเที่ยวน้ำตกยี่สิบสองนะครับไปกับพี่โจ้ไปหลายคนนะครับไปแคมปิ้งฤดูหนาวกันก็อย่างที่บอกครับเรามีกิจกรรมนะครับทุกปีประมาณเนี่ยประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกายนเนาะเราก็จะมีกันทุกปีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาสองมาดูมันบอกครับสองยังนะครับ ก็มีสองแปด สองก็จะมีสองแปดนะครับสองแปดสองเก้าอย่างเงี้ยนะครับหกสองห้าสองไปอย่างนี้นะครับผม จะไรผมก็ฝากตัวนี้ก่อนดีกว่าครับพี่เนาะเลขวินอามาเนาะมีกี่ตัวพี่แคปหน้าจอผมวินให้พี่แคปหน้าจอเลยเนาะแล้วก็พี่สาวบางแสนเนาะเดี๋ยวรอคลิปถังหลังเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ โอ้ย
พอก่อนคุยกูเมื่อยละหาเที่ยวบ่พอแล้วเที่ยวเอกมันจะได้จัง หาบ่อยู่แล้วบ่แล้วแล้วเอง เมื่อยแล้ว ทำบาดที่หลังหาเรื่องก่อน
เลขวินอามานะครับ ที่ผ่านมาก็สามเจ็ดตรงๆนะทุกคนได้ดูคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวก็จะหาว่าผมโกหกอีกละมัน โอ้ผมก็จักสิว่าจะไดเนาะครับ บอกแล้วก็บ่มีคนซื้อนำก็ส่ำเก่าตัวเนาะผมก็ บ่มีความสิเว้าแล้วครับพี่ ก็เว้าอยู่พอจะคงกว่าเก่านะครับ อืม แม่นครับผม ก็ เว้าดูหลายก็เขาสิร้ายเขาสิซังเอาครับเลยก็เลยจักสิเว้าหยังหลายแท้เนาะเอาเลยดีกว่าครับพี่ อ่ะ มีเก้านะครับ เลขวินนะครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สามเจ็ด สามห้า สามสอง เจ็ดห้า เจ็ดสอง แล้วก็ห้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบชุดนะครับ อ่ะแคปหน้าจอครับพี่ เป็นเลขวินอามาเนาะเข้าทุกงวดนะครับ เข้าให้มาสองงวดเข้าทั้งสองงวดเลยนะครับ จะเน้นให้พร้อมเลยครับ ใครชอบเนาะ แคปหน้าจอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ๋อ ไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าผมไม่เข้ากล้องครับ ผมไม่ใช่คนชอบเข้าถ่ายรูปนะ ในคลิปส่วนตัวผมเองเนี่ยแทบไม่มีไม่มีคลิปผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจผมที่ทำข่าวเนาะ เพจหลายๆเพจไม่มีหน้าผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์สตึกหลงสุรินทร์ หลงเสน่ห์อ่าหลงเสน่ห์อีสานใต้นะครับ หลงบนเสน่ห์อีสานใต้พวกนี้พวกสุรินทร์ไปไหนดี พวกนี้ไม่มีไม่มีผมนะ น้อยกว่าจะเห็นผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยออกกล้องออกกล้อง ผมจะออกเฉพาะ YouTube ครับพี่ ผมจะออกเพราะ YouTube ครับ อ๋อตัวไม่วงงาม ก็เล่นตัวไม่วงก็ได้ครับ งามตัวไม่วงก็เล่นตัวไม่วงครับ ผมก็วงตามภาษาผมแหละพี่เอ้ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม ฝากสามตัวบนชุดเดียวนะครับ เป็นเลขฝากนะครับสามตัวบนชุดเดียวเด้อ หนึ่งชุด สวัสดีครับผม อันนี้สามตัวบนมีชุดหนึ่งนะครับ แคปหน้าจอครับ อ่ะโอเคเนาะพี่ เดี๋ยวดูหลักฐานเนาะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ถูกโอ้เนาะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูหลักฐานครับ มันมีหลักฐานอยู่ดี อื จะไปขึ้นเวทีที่เคยร้องเพลง ไฟส่องมาคิดว่าหัวใจวังเวง ไม่รู้ตัวเองว่ารักเก่ามันเข้าสนิม น้องรักน้องแหกน้องแดงน้องพลอย แฟนเก่าไม่น้อยชุบน้องลงน้องชุบน้องกิน สวัสดีครับบอลล่อครับบนล่างครับบนล่าง นอนเลียแผลใจ ให้มันกลม เอามาดูหลักฐานพี่เดี๋ยวจะบอกว่าหาว่าโกหกกันมัน มันต้องดูหลักฐานนะ นะครับ จอปอจัดไป หลักฐานมีไว้ให้ดู สวัสดีครับ ครับผม ชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเลยพี่ ยังฟัง ตัวเน้นแกด้วยนะครับเลขพวกนี้มันมาตลอดนะครับพี่ ชอบใช่ไหมชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นแหละพี่ ไม่ได้อยู่เล่มนี้มันอยู่อีกอันหนึ่งครับ
ทางมีของมีคนละครึ่ง
ฮะ
คนใดใดสวัสดิการแห่งรัฐ
เป็นอย่าง
เขามีโครงการจะให้ใช้เน็ตคนละครึ่ง
โครงการข่อยเนี่ยข่อยเนี่ยเนี่ยคนละครึ่ง เดี๋ยวต้องให้ดูตัวอย่างครับมัน เหมือนคนตัวกันครับต้องเอาความชั่วครับ เข้าว่าเข้าก็เข้าเข้าเนาะ สวัสดีครับ เช่นกันพี่รวยๆเหมือนกันครับพี่ ก็เหมือนลาวพัฒนานะพี่ ผมถ้าถามว่าให้ถูกเหมือนกันแต่มันเลขมันเยอะตัวนะครับ มันให้ถูกสักงวดละครับพี่ลาวก็ให้ถูกสักงวดด้วยกันครับ แต่ว่าเลขพอเลขมันเยอะตัวเข้ามันก็ไม่ไหวอะครับ ไม่อยากให้เลขมันเยอะตัวเนาะมันก็ทุกคนก็ไปเป็นแนวทางเอาสินะครับ เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขหลายตัวเลยล่ะสิบตัวนี้ถ้าเข้าทุกงวดมันก็คุ้มนะ ถ้าบ่คิดหยังหลายไหมครับ อืม ถ้ามันเข้าทุกงวดมันก็คุ้มนะครับ มันก็โอเคอยู่มันก็เข้าทุกงวดจริงๆเนาะไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันเนาะนะครับ เข้าทุกงวดจริงๆนะเนี่ยนี่ไงนี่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 ไงเห็นไหมเนี่ยครับเอามางวดก่อนชุดวินเอามาเห็นไหมครับไม่ได้ตัวหกนะพี่มันเข้าจริงนะนะครับก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาชุดวินของแกดูนะครับ เห็นไหมครับชุดวินอามาสิบหกพฤศจิกายนเห็นไหมครับเก้าสามเก้าห้าเก้าสองสามห้าสามเจ็ดวงตัวถูกด้วยครับเก้าเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเนี่ยเลขมันแม่นอยู่นะพี่ แต่ว่ามันอย่างว่าแหละเนาะโอ้ไม่รู้จะพูดไงมู่สิบอกจะไดครับพี่มู่มู่สิบอกนำจักสิบอกไปแบบใดนะครับบ่อยากสิตัวแล้วก็มันคือคือความจริงเนาะมันอยู่ที่ว่าทุกคนจะซื้อหรือเปล่าแค่นั้นเองถามว่าให้ถูกให้ถูกทุกงวดอยู่แล้วครับหวยนะครับ อืมอืมแต่ว่าเลขมันแค่ประมาณสิบชุดแค่นั้นเองนะครับ อยู่สองงวดแกก็ถูกสองอาจารย์อาจารย์เนี่ยก็ให้เข้าสามงวดอ๋อดับเลยดับเก้าบนครับพี่ ดับเก้าบนครับ พี่อาทิตย์ดับเก้าบนครับเก้าบนนะนะครับพี่อาทิตย์ไปดับเก้าบนส่วนงวดนี้ก็อย่างที่ผมบอกผมบินให้แล้วนะของอามาเนี่ยฮะกับพิจารณาว่าจะซื้อไม่ซื้อเนาะโอเคไหมพี่ โอเคเนาะโอเคนะคะนะคะกันสักนิดหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับโอเคเนาะครับน่าจะโอเคแล้วแหละ นะครับ โอเคแล้วเนาะพี่ พี่นทิพย์ดับเก้าบนนะครับ เดี๋ยวรอพี่สาวบางแสนมานะครับยี่สิบห้าชุดก็เข้านะแต่มันเข้าล่างครับงวดที่ผ่านมามันกลับ นะครับ ประมาณนั้นแหละพี่ อยู่ดีไม่แห้งครับ แมนแมนแมนเขาให้มาตัวเดียวครับ ข้างบนชุดเดียว ห้าสามเก้าห้าสามหกก็ลองพิจารณาดูเผื่อมันมาเลขตัวเดียวเนาะคิดอะไรเยอะแยะ ตัวละห้าบาทก็บ่ขาดทุนได้ละครับแม่นบ่ถือกับ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินหลายกว่านั้นหรอกครับพี่ นะครับ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินหลายกว่านั้นดอกมีโอกาสเอาเงินซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปลงทุนซื้อหวยจะไม่ดีกว่าหรือว่าไง แต่ว่าก็ยังว่าซื้อเหล้าซื้อเบียร์ก็ได้กินแล้วเนาะครับแต่ซื้อหวยบ่ถือมันก็บ่ได้กิน นะครับ ก็ฝากแล้วกันเนาะรักษาสุขภาพแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมลงคลิปสั้นให้อีกรอบนึงนะครับโอเคครับพี่ขอทุกคนมีความสุขวันนี้สวัสดีครับผม